นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จ สมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์แรม 12 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันโลกาวินาศนะครับ หลีกเลี่ยงการมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า เสียบโชควันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตมตักขอฐานทโททอมุตเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่เลขมงคลวันนี้ เลข 2 เลข 7 และเลข 6 Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์สอนไว้ว่า ไม่มีอะไรดีหรือเลว มันอยู่ที่เราคิด ผู้แพ้ที่แท้จริงก็คือผู้ที่ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มต้นมัน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ